นี่ทุ่มสุดตัวสร้าง ตึกใหม่สุดปังไม่ใช่แค่ ตึกถ่าย ค่ายเพลงธรรมดา ตึกใหม่นี้ไม่ธรรมดา เธอก็เดินหน้า คุยงานต่อโดยสร้างตึกใหม่ของค่ายที่ได้หมดถ้าสดชื่นพร้อมกับเผยว่าทุกอย่างยังคงดำเนินการต่อปกตินะคะ ตึกใหม่2ชั้นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่แห่งนี้จะต้องเป็น ได้มากๆกว่าค่ายเพลงนะจ๊ะ ต้องเป็นที่ผลผลิตงานการ ทำงานเพลงและ เป็นแห่ส่ง แห่งโรงเรียนรู้ที่เพื่อเป็นที่พักอาศัยเป็นที่ฝึกขอการแสดงต่างๆที่เป็นที่สำหรับการหาประสบการณ์ที่เป็นสำหรับคนที่มีความฝันและ เป็นที่เต็มที่ไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจความรักและความสุขอีกไม่นาน